ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาหลวงปู่เป็นแบบนี้ หมูจะเป็นขิปปาภิญญาก็สาธุ แต่ให้น้อมเข้ามาว่าเดี๋ยวนี้พวกเธอเป็นสัมมยวิมุตโตหรืออสัมมยวิมุตโต หลุดพ้นตลอดกาลไหม หรือว่าเพียงชั่วครู่ชั่วคราวแล้วว่ามันเสื่อมแล้วจะทำยังไง มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีหลวงปู่ก็คือสละตาย ถ้าไม่สละตายนี่หลวงปู่ไม่รู้ไม่เห็นนะ ไม่แจ้งแทงตลอด ไม่สามารถเป็นครูเป็นบาของพวกเราได้นี่มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีของหลวงปู่เป็นอย่างนี้ ศีลต้องสะอาดสะอ้านนี่มัชฌิมาละปฏิปทาความพอดีของหลวงปู่ละสละเป็นสละตายถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายซะนี่คือปฏิปทาหรือว่ามัชฌิมาปฏิปทาความพอดีของหลวงปู่ละ การนอนอีกมากที่หลุมฝังศพนี่ก็คือมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีของหลวงปู่ละ นี่ความพอดีหลวงปู่ ใครจะว่ายังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหลวงปู่พอดีแล้ว พอดีแล้ว จนสามารถรู้แจ้ง แทงตลอดได้ไม่สงสัยคุณพระรัตนตรัย ไม่มีคำสงสัยว่า มีคนจะบอกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มี หลวงปู่แน่ใจตายใจว่ามีนรกสวรรค์มีจริงละ บุญบาปมีจริงละพรหมโลกมีจริงเทวโลกมีจริงอรูปภพมีจริงเมืองพระนิพพานมีจริง มีตามหลักคำสอนทั้งหมดเลยเชื่อขนาดนั้นจึงมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องด่างพร้อย วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลวันประสูติตรัสรู้และวันเข้าสู่มหาปรินิพพานของพระพุทธเจ้า และพวกเรา เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าเต็มภูมิไหม เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจริงไหม น้อมเข้ามาสู่ใจของตัวเอง มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ รู้แก่ใจของตัวเอง ถ้ามอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จริงก็จะทราบ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของตัวเอง ไม่สนใจใยดีกับทางโลก ยอมสละเป็นสละตาย กับพระพุทธเจ้าโดยถ่ายเดียวใครจะเป็นใครจะตายในทางโลก ใครจะได้ดีได้ดี ใครจะทุกข์ยากลำบากไม่สนสิ่งนั้นนี่สนแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ผู้นั้นถือว่าเดินทางถูกต้องดีงามเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาด้วยสาธุ